สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ พวกเราสังเกตกันไหมคะว่า ประเทศไทยของเรานี้โชคดีมากๆเลยเนาะ ประเทศของเราจะเป็นประเทศที่มีทรัพย์ในดินสินในน้ำเนาะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ และเราก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ มีพืชผักผลไม้ ออกมาให้พวกเราได้รับประทานกันตลอดปีเลยค่ะทุกคนเนาะ ในช่วงตั้งแต่เดือน เอ่อ กลางๆเดือนเมษายนเนาะเป็นต้นไปเนี่ย เราก็จะเห็นผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะ ออกวางขาย ทั่วไปในท้องตลาดเลยค่ะเนาะ ก็ บัวบุษบงก็ไปเจอมาเนาะ แล้วก็ชอบมากเลยนะคะ ผลไม้ที่ว่านั้นก็คือ นี่ค่ะ เขาคือมะไฟค่ะทุกคนเนาะ มะไฟ อร่อยมากๆเลยนะ ออก เอ่อ เมื่อออกสู่ตลาดแรกๆนะคะ ก็ซื้อมากิโลหนึ่ง แปดสิบบาทค่ะทุกคนเนาะ แต่ช่วงนี้ก็โลละประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทค่ะ มะไฟนะคะก็ จริงๆแล้วเนาะ มะไฟเป็นพืชพื้นเมืองของประเทศอินโดนีเซียค่ะทุกคนเนาะ เอ่อ แล้วก็มีการแพร่กระจายนะคะ ขยายออกไป เอ่อ ในประเทศแถบ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ เอ่อ ซึ่งก็มีปลูกมากที่อินเดีย มาเลเซียนะ รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนะ มะไฟนะคะก็เป็นไม้ยืนต้น มีผลออกเป็นช่อนะคะ เป็นช่อ ผลอ่อนของมะไฟนะ ก็จะมีขนคล้ายกำมะหยี่ ถ้าผลแก่เขาจะเป็นผิวเกลี้ยงๆ ผิวเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ มีเปลือกสีเหลืองค่ะ เนาะ เปลือกของเขาจะเป็นสีเหลือง เนื้อมีสีขาวหรือขาวใสอมชมพู แล้วแต่สายพันธุ์ที่ปลูกค่ะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูเนาะว่าเนื้อเขาเป็นสีอะไรนะคะ แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สี อมอมชมพูนะคะ แบบเขาจะใสๆเนาะ แล้วก็สีจะอมชมพู ค่ะ ก็สีจะเป็นอะไรจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่สายพันธุ์ที่ปลูกเนาะ ส่วนเมล็ดจะแบนแล้วก็มีสีน้ำตาล พันธุ์ที่นิยมปลูกทั่วไปได้แก่พันธุ์เหรียญทอง อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์เหรียญทองเนาะ เพราะว่าพันธุ์เหรียญทองเขาจะก้นเรียบนะคะ แล้วก็มีเนื้อสีค่อนข้างจะขาวนะคะ ส่วนอีกพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์ไข่เต่าก็จะเป็นเรียวๆเนาะ เรียวหัวเรียวท้าย กลมรีแล้วก็ก้นเขาก็จะแหลมๆนะคะ เนื้อเขาจะขาวแล้วก็อมๆชมพูนะคะ เอ่อ มะไฟจะเป็น เอ่อ ผลไม้ที่มีรสหวานแล้วก็อมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีมะไฟพันธุ์สีม่วงนะคะ ส่วนใหญ่จะปลูกที่ประเทศจีนค่ะ ผลมะไฟนะคะ ผลมะไฟสุกจะมีรสเปรี้ยวอมหวานนะคะ จะมีรสเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็มีกรดอินทรีย์อยู่หลายชนิดนะคะ รวมไปถึงวิตามินซี น้ำตาล และอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย นิยมรับประทานเป็นผลไม้สดนะ หรือนำไปทำเป็นน้ำผลไม้ นอกจากผลของมะไฟจะมีประโยชน์แล้ว ส่วนอื่นๆของมะไฟก็ยังมีประโยชน์อีกด้วยค่ะ เช่นใบของมะไฟ แล้วก็รากทั้งที่เป็นรากสดและก็แห้ง ก็มีประโยชน์เช่นกันนะคะ โดยมีสรรพคุณในการรักษาโรคและอาการต่างๆ ได้ค่ะ เอ่อ นอกจากนี้นะคะ สรรพ เอ่อ สรรพคุณของมะไฟก็มี เอ่อ ทำให้ชุ่มคอค่ะ เพราะเขามีรสหวานอมเปรี้ยวเนาะ ซึ่งเป็นผลไม้ เอ่อ ที่ทำให้ชุ่มคอค่ะทุกคน แล้วก็ช่วยบำรุงธาตุในร่างกายนะคะ แล้วก็แก้โรคหวัดได้ด้วยเนาะ มะไฟมีรสเปรี้ยวเนาะ ก็จะ เอ่อ แก้โรคหวัดได้นะ ใบเขาก็ช่วยแก้ไข้มาลาเรียได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ช่วยแก้ อ่า แล้วก็บรรเทาอาการไอนะคะ ได้ด้วยเนาะ ขับเสมหะนะ และก็ละลายเสมหะเนาะ เอ่อ ช่วยดับพิษร้อน นอกจากนี้ก็ยัง เอ่อ มีประโยชน์อีกเยอะแยะมากมายค่ะทุกคนนะคะ ก็นับว่าเป็น เป็นผลดีกับประเทศของเราเนาะที่เราจะมีผลไม้มาให้เราได้บริโภคกันตลอดทั้งปีเลยนะคะ แล้วก็มะไฟก็เป็นผลไม้อีกทางเลือกหนึ่งในช่วงฤดูร้อนอย่างนี้เนาะ เอ่อ เราจะสังเกตเห็นเนาะในช่วงของฤดูร้อนเนี่ยนะคะ ก็จะมีผลไม้เยอะเนาะ ไล่มาตั้งแต่มะม่วงนะคะ มะม่วงโอ้ยนานาพันธุ์เนาะมี หลากหลายนะคะอยู่ในท้องตลาดนะคะเลือกบริโภคได้ ถัดจากมะม่วงมานะคะก็จะมีมะไฟ นะคะมะไฟก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบผลไม้ที่มีรสชาติ อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีผลไม้อื่นๆเยอะแยะมากมายที่ ประดาเข้ามาในช่วงของหน้าร้อนเนาะเราก็สามารถเลือกบริโภคได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ มะไฟนะคะนอกจากจะใช้รับประทานเป็นผลไม้แล้วนะคะ เอ่อแล้วก็นำไปทำเป็นน้ำผลไม้ได้แล้วเนี่ย เอ่อก็ มีบางท่านบอกว่าผลอ่อนของมะไฟเนี่ยนะคะสามารถนำไปแกงได้ ซึ่งบัวบุษบง ไม่ไม่ไม่เคยทำเนาะเอ่อถ้าท่านใดมีสูตรในการทำ เอ่อแกงหรือการทำอาหารจากผลมะไฟอ่อนก็แชร์กันเข้ามาได้นะคะ เอ่อส่วนอีกอันนึงก็คือเอ่อสามารถนำไป ทำสตู ได้เนาะหรือนำไปดองนะคะมะไฟเอาไปดองได้เนาะ และมะไฟก็สามารถนำไปหมักทำไวน์ได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้วิตามินซีจากผลมะไฟก็ยังช่วยสร้างคอลลาเจนเนาะอันนี้แหละดีมากเลยนะคะเนาะสาวๆชอบแน่ๆเลยช่วยทำให้ผิวพรรณเรียบเนียนเปล่งปลั่งสดใส นี่ก็คือแค่ส่วนหนึ่งเอ่อของประโยชน์ของผลมะไฟเนาะ ผลไม้ เอ่อเปลือกสีเหลืองๆเนาะ มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะไปหามะไฟมารับประทานกันได้เลยนะคะ ในช่วงนี้ก็ราคาก็ถือว่าไม่แพงเนาะ เราบริโภคมะไฟนะนอกจากเราจะได้ประโยชน์กับ ตัวของเราเองคือ ได้รับประทานผลไม้ผลไม้เนาะที่มีวิตามินซีสูงแล้วนะเราก็ยังได้ช่วยเหลือประเทศชาติอีกทางหนึ่งด้วยเนาะ ก็ช่วยเหลือประเทศชาติของเราโดยการสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกมะไฟนั่นเองนะคะเนาะเงินทองก็จะได้หมุนเวียนอยู่ภายในประเทศของเรานะคะ ค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะขอกำลังใจให้บัวบุษบง story ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกทุกท่านทุกๆกำลังใจเนาะที่ได้ส่งมอบให้กับ บัวบุษบง story เสมอมาเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมนะคะไปหามาทานได้เลยเนาะมะไฟค่ะ